นะคะ
หนูต้องกด
เอาละนะ
กดถ่ายแล้วเนี่ย
คาถาบทไหน
หนูถือพี่ดูพี่
ใครอยากได้อะไรเรียกกันเข้ามา นับถอยหลัง
จะได้เข้าใจไง
นับรางวัลที่หนึ่งณเวลาต่อจากนี้ขอทุกท่านเตรียมสวดมนต์กันให้เรียบร้อยนะคะเราจะจับรางวัล นะคะรางวัลทั่วไปก่อนนะคะรางวัลพร้อม5 ซองเม็ดอม สลิมดีท็อกนะคะ กติกา ว่าไงคะ พร้อม6รางวัลถ้าท่านใดไม่อยู่ อดนะคะหมายเลข69 69เดี๋ยวจะหาว่าเราตุกติกคุณพี่ค่ะอ่านชื่อให้หน่อยค่ะหมายเลข69ท่านใดคะ
คุณชเนศ ชวุฒิโตค่ะ
เลข69เชิญค่ะ เดี๋ยวเรียนเชิญ ผู้บรรยายสินค้าอยู่ไหมคะคุณมนตรีอยู่ไหมคะ คุณมนตรีไม่อยู่ มอบเองเหรอวะ จะได้ประหยัดเวลา อาจจะได้ไวคุณจับไว้เลย5รางวัลค่ะเชิญเลยค่ะช่างภาพมีไหมคะช่างภาพ
พี่หนุ่มถ่าย นู่น
ถ่ายรูปเก็บหลักฐานให้หน่อย
ไม่รบกวนเวลาเนี่ยคุณดูคุณเอาวันอันนี้ไว้ที่คุณเดี๋ยวผมไปทางนี้แล้วคุณอยู่ทางนี้เดี๋ยวกลับมาเนี่ยถือไว้
จับเลยนะคะโอเคขอบคุณค่ะ
ทางนี้นะผมบอกกันนะเมื่อมีทีมาเดี๋ยวผมกลับมา
จะได้เร็วเนาะ แกะก่อน อุ้ย หมายเลข1ใครลงทะเบียนไปท่านแรก ใครรู้ตัว คุณจันยพจน์วัฒนแสนมีชัยค่ะ โอเคยินดีด้วยนะคะ ยัง5 ซองค่ะยินดีด้วยนะคะ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเก็บไว้เป็นหลักฐานเบิกบริษัท นะคะท่านต่อไปเลยค่ะแกะหรือยังคะ แกะแล้วด้วยสิคะจะได้ไว ท่านต่อไปหมายเลข44คุณสภาพรแก้วพนมค่ะอยู่ไหมคะ เชิญค่ะ แกะได้เลยหมายเลขต่อไปนะคะ82 82เจ็ด ค่ะ คุณโอ้โหอ่านไม่ออกอ่ะคุณพี่คะอ่านให้หน่อยค่ะคุณ82เชิญเลยค่ะขึ้นมารับเลยค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ หมายเลขนะคะเบอร์โทรศัพท์ 064 978 98 0649789585 ค่ะ